พี่เชื่อในเรื่องของความขาว
เออยัง
เออยัง
ไปยังพร้อมแล้วนะ4 3 2อ่ะ
อ่ะ
ครับผม
สี่เออ
พีพีพูดถึงกิจกรรมในวันนี้หน่อยค่ะ
ขาวแล้วขาวอีกขาวยิ่งกว่าขาวอีกขาวเวอร์ขาว
เออ
เออ
ปังขาวแบบโอโมพลัส
เออ
เออ
วันนี้มาในธีมกีฬาสีด้วย
เป็นแบบว่ากิจกรรมแบบว่าก่อนแบบโอลิมปิกเล็กๆอะไรเงี้ยโอโมก็เลยจัดกิจกรรมเป็นโอโมโอลิมปิกครับผมก็ให้ผู้โชคดีมาเจอกับพีแล้วก็มาร่วมกิจกรรมเล่นกีฬาสนุก
เออเออ
วันนี้แข่งขันกันแบบสนุกสนานไม่กลัวเลอะไม่กลัวเปื้อน
สนุกสนานมาก ครับผมทุกคนก็คือแบบเล่นกันแบบเอาเป็นเอาตายมาก
เออ
ก็งงนิดหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าสนุกดี
ความขาววันนี้มันขาวขนาดไหนมันยิบยับโอ้โหเหมือนแบบ
เออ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 
เออเออเอออ่อยอ่อยหน่อยเออ เออ
มันก็ขาวบ้างบางเวลาอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าโดนแดดเยอะก็ไม่ค่อยขาวแต่ถ้ามีโอโมพลัสเนี่ยขาวแน่นอน
เออ
เออ
ผ้าขาว
เออ
ในฐานะแบรนด์พรีเซนเตอร์ของเราตอบโจทย์ยังไงบ้างคะกับโอโม่
ก็ดีใจครับ ก็จริงๆ เป็นปีที่ 2 แล้วที่อยู่กับทางโอโมมาครับผมผลิตภัณฑ์โอโมก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่เลือกใช้มาตลอดตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว
อืม
อย่างนี้แบบชุดนักเรียนต่างๆ
อืม
ที่แบบเห็นว่าแบบอุ๊ยขาวจังเลยอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้เราได้เจอรักแท้ก็มาจากโอโม เพราะว่าเสื้อเราขาวไง
เออ
คนก็จะเห็นเรา
เออ
เกี่ยวไหม
เกี่ยวก็ได้เกี่ยวก็ได้
เอออ่ะนอกจากนี้มันมีแบบเออความประทับใจอะไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์บ้างอืม
ครับผมก็สำหรับ Omo Plus White นะครับก็ทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วเป็นตัวฮิตของทาง Omo เลยครับก็ทำให้ผ้าเนี่ยขาวกระจ่างใสนะครับผมและที่สำคัญคือหอมยาวนานถึง 4 สัปดาห์
เออ
เข้ากับหน้าฝนช่วงนี้ด้วยเนาะซักแล้วหอม
ไม่อับเนอะ
ใช่ซักแล้วมันอับใช่ไหมครับปกติตัวเจอแบบว่าตัวโอโมไปเป็นสูตรน้ำนะครับผมบอกเลยว่าไม่อับแน่นอนครับแล้วก็หอมยาวนาน
เออ
4 สัปดาห์แน่นอนครับ
อ่ะฝากถึงกิจกรรมแล้วก็ผลิตภัณฑ์หน่อยค่ะ
ได้ครับผมก็ฝากสำหรับเป็น Omo Plus White นะครับผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากทาง Omo อีกหลายอย่างเลยนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับสำหรับ Omo Plus White ครับ
พีพีแล้วตอนนี้ก็ยังมีงานต่อเนื่องได้เจอ
โอเค
ครับ
กันบ่อยมาก
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้ที่จะบอกว่า เข้าไปซ้อมคอนเสิร์ตแบบเต็มตัวแล้วครับผมที่จริงก่อนหน้านี้ก็จะมีการแบบว่ากลับไปออกกำลังกายมาบ้างแล้วก็แบบมีการแบบเรียนนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมมาบ้างครับผมแต่ในช่วงที่เป็นช่วงซ้อมคอนเสิร์ตก็ใกล้เข้ามาแล้วด้วยครับผมก็จะเป็นแบบทั้งเดือนเลยที่แบบว่าจะหายไปเลยแล้วก็เดี๋ยวจะไปซ้อมคอนเสิร์ตด้วย
เราเตรียมความฟิตพร้อมในเรื่องของสุขภาพยังไงบ้างเพราะว่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่แล้วก็หนักสำหรับเราเลย
ก็เนี่ยแหละครับก็เลยพยายามกลับไปออกกำลังกายด้วยเพราะว่าจริงๆแบบช่วงนี้หน้าฝนด้วยอากาศมันเปลี่ยนบ่อยอะไรเงี้ยครับอย่างแบบพี่ๆหลายๆคนก็ป่วยกันครับผมพี่ก็เลยรู้สึกว่าเออกลับไปออกกำลังกายด้วยดีกว่าเพราะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยมันค่อนข้างยาวมากแล้วมันก็แบบใหญ่มากด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออเราไปแบบเตรียมความพร้อมร่างกายให้มันพร้อมด้วย
ค่ะ
มันมีความตื่นเต้นอะไรมากขึ้นกว่าเดิมไหมในเมื่อแบบว่าครั้งนี้มันแบบค่อนข้างแบบเอออลังการ
ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นทุกครั้งเลยแล้วก็เหมือนครั้งนี้เป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดด้วยที่เราเคยทำมาครับผมเลยรู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่แบบมันใหม่มากๆแล้วก็เราก็อยากจะทำโชว์ทุกๆอย่างมาให้ดีที่สุดด้วย
อืม
บิวกิ้นจะมาว่าพี่ก็ไม่ได้ไงพี่
เดี๋ยวแฟนๆก็ตั้งหน้าตั้งตารอกับ part พิเศษของเราในคอนเสิร์ต
ครับ ก็มีหลายๆ part เลยแขกรับเชิญก็พิเศษมากๆด้วย
ก็คือเป็นพี่หวานเจี๊ยบ
พี่หวานเจี๊ยบ
<laughs> แขกรับเชิญเป็นพี่หวานเจี๊ยบ
อยู่แล้วคนนี้เขาเป็น ดารา number one
เออ
ไปละเดินหนีละ
เออ
เปิดเผย guest ได้บ้างหรือยังคะ
เปิดเผย guest ครับผมก็จะมีพีแล้วก็มีกินอันนี้คือเท่าที่เผยได้
เออ
แล้วที่เผยไม่ได้มีใครบ้าง
แต่ ที่เผยไม่ได้มีเยอะมากแต่เผยได้คือตอนนี้มีบิวกิ้นหนึ่งแล้วก็พีพีหนึ่ง
เออ เออเอาเป็นว่าดิว guest เนี่ยมันยากไหมมันเขาหาคิวให้เขายาก
ก็ยากอยู่นะครับจริงๆเราดิว guest ไว้แบบ เกือบ30 คน อันนี้เรื่องจริง
จริงเหรอ
อันนี้เรื่องจริง
แต่มากี่คนคะมากี่คน
มากี่คนไม่รู้ แต่ว่าเราดิวแบบจริงๆแบบมาประมาณมากกว่าประมาณ30 คน
อื
ประมาณ
ม
ก็คือขึ้นเต็มเวที
ก็คือร้องคนละท่อน ร้องคนละคำหนึ่งเพลงร้องหนึ่งคำ
เออ
ส่งต่อกันเสร็จละ
อ่า
กี่ชั่วโมงคะเนี่ยคอนเสิร์ตครั้งนี้
800 กว่าชั่วโมง
<laughs> พูดไปเรื่อยจริง
800 กว่าชั่วโมงคือชั่วโมงที่แบบเราจัดเตรียมงานไง
ๆเออ
โชว์จริงๆประมาณ45ไม่ใช่ก็ประมาณ3 ชั่วโมงครับ3 ชั่วโมงนี่คืออย่างน้อยที่สุด
เออ
อ่ะอย่างล่าสุดก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลคู่มาด้วยในรอบหลายๆปีเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ feedback ค่อนข้างดีครับผมตอนนี้ก็ขึ้นเทรนด์ใน Spotify ไปแล้วด้วยแล้วก็MV เนี่ยก็ประมาณเกือบจะครึ่งล้านละครึ่งล้านวิวถ้าพูดว่า500,000ดูน้อยเขาบอกให้พูดครึ่งล้าน
เออ เออ
ครึ่งล้านแล้วครับใกล้แล้วครับ2
เออ
วันแล้วครับ
เออ
แต่ว่า MV ก็คือมีความแบบ กาดอะไรกันนิดนึงยังไง
คู่กัดหรอพี่เขากัดแขนหนูหรือเปล่า
เออ
ก็เป็นความแบบน่ารักน่ารักนี่แหละครับผมจริงๆตัวเพลงมันก็จะสื่อว่า เหมือนต่อให้เราแบบจะแกล้งกันต่อให้เราจะแหย่กันต่อให้เราจะทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยทะเลาะกันจริงบ้างไม่จริงบ้างส่วนใหญ่ก็จริงอะไรเงี้ย ก็แบบแต่เราก็ยังรักกันเหมือนเดิม
เป็นสมมติมาจากสถานการณ์จริงหรือเปล่าคะแต่ละช็อต
ไม่รู้เลยพี่หนูไม่เคยหาเรื่องเขาไงอะไรต้องฝากถามเขาว่าแบบทำไมเขาชอบมาแบบชวนหนูทะเลาะอะไร หนูก็ยอมเขาจะแย่อยู่แล้วไงพี่ นี่เขาก็บิดแขนหนูจนหนูเขียวไปหมดแล้วเนี่ย
มันมี moment แบบหยอกกันแล้วแบบอุ้ยเราแบบหมั่นเคี้ยวหมั่นไส้เขาจริงๆไหม
ก็จริงๆก็หยอกกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยกันตลอดนะครับผมนะครับว่าเวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเขาก็น่ารักแล้วก็อยากไปเล่นด้วย
เออเออ
แต่บางทีเขาก็ไม่ค่อยน่ารัก แต่บางทีเขาก็น่ารักเลย
เออเออ
มีเรื่องอะไรที่อยากให้ยอมมากที่สุด
อยากให้ยอมเหรอครับ ไม่มีอะไรอยากให้บิวกิ้น เป็นกำลังใจให้กันและกันดีกว่าช่วงนี้เราสองคนต้องแบบว่าอย่างหนักหน่วงมีทั้งถ่ายภาพยนตร์ด้วยมีทั้งคอนเสิร์ตด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ
อย่างงานที่ต่างประเทศล่ะคะช่วงนี้ยังจะต้องมีไปอีก
ก็ยังมีอยู่ครับเดี๋ยวทางช่วงปลายปีก็จะมีงานต่างประเทศเข้ามาอีก
อืม
เรารับงานเยอะขนาดนี้มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพเราเลย
คือจริงๆมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพพี่มาก พี่เหนื่อยมาก แล้วพี่ก็ พี่จะไม่ทำงานแล้ว
พี่หวานเจี๊ยบร้องไห้ละ
ยกเลิกงานงั้นเราเสร็จการสัมภาษณ์เลยเพราะว่าพี่ไม่ทำงาน
เดี๋ยว ใจเย็นก่อน
ก็มีครับพยายามดูแลตัวเองนี่แหละครับผมว่าจริงๆแบบพอเรารู้ว่าช่วงไหนเราต้องบินเยอะช่วงไหนเราต้องมีงานที่มันหนักขึ้นอะไรเงี้ยก็จะพยายามดูแลตัวเองมากขึ้นด้วย หลังๆก็เข้าออกโรงพยาบาลประจำเพราะรู้สึกว่าแบบเราไป check up ดีกว่าอะไรที่มันไม่ชัวร์อยากแบบกันไว้ก่อนดีกว่าแก้
มีปัญหาแบบเกี่ยวกับการทำงานหนักๆแล้วมันนอนไม่หลับมันเครียดมันแบบคิดอะไรเยอะ
ก็มีนะครับมีนอนไม่หลับบ้างอะไรเงี้ยบางทีเราต้องตื่นเช้ามากๆแบบงาน6 โมงเช้าอย่างเงี้ยเราเข้านอนเราเสร็จงาน4 ทุ่มกลับบ้านอาบน้ำนู่นนี่นั่น ก็กว่าจะเสร็จก็ประมาณแบบตี 1แล้ว
เออ
อีกวันหนึงก็ตื่นตี 5อะไรอะไรก็อาจจะมีบ้างแล้วยิ่งเราพะวงอีกว่าวินอนแป๊บเดียวเราจะนอนหลับไหมไม่นอนสรุป
<laughs> ตาค้างไปเลย
ก็คือตาค้างตื่นเลยก็มีครับแต่ว่าช่วงหลังก็พยายามปรับแบบว่า ให้ตัวเองพยายามนอนได้เยอะที่สุดแล้วก็อะไรที่แบบว่าเราเลื่อนเวลาได้ขยับเวลาได้ก็อยากจะขยับเวลาให้มันแบบว่า ดีต่อสุขภาพเราด้วยเพราะเรารู้สึกว่าเราทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราได้เรียนรู้สิ่งนี้มาแล้วแล้วก็พยายามจะทำทุกๆงานให้ดีที่สุดครับเพราะว่าถ้าร่างกายเราไปไม่พร้อมอย่างเงี้ยเราไปทำงานเรารู้สึกว่ามันก็แบบเราก็เสียใจเหมือนกันเราก็อยากให้แบบเราทำงานออกมาให้มันดีที่สุดในทุกๆงานด้วย
แต่ก็ยังรับได้อีก
ก็ว่างอยู่หลายอย่างนะพี
เออ เออ่
ก็ยังมีแบบ
อ่ะ เอออ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
พีพีการละครละครไปยันน้องอลินค่ะ <laughs> ไป
น้องอลินครับ น่ารัก
วันนั้นเหตุการณ์วันนั้นไป shot feel อะไรน้องเขา
ก็เจอน้องอลินแล้วน้องอลินเขาวิ่งมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าก็เดี๋ยวลองเล่นกับอลินดูอลินก็งง พี่ก็งง
น้องเขาแบบเหมือนหน้าเหวอเหมือนกันนะวันนั้นน่ะ
เขาก็คงตกใจว่าแบบเขาไม่ได้ทำแล้วพี่เขาเป็นอะไรอะไรเงี้ย
เออ
ก็รู้สึกว่าเอ้ยหยอกเล่นอะไรเงี้ยเราเอ็นดูครับผมเราเห็นอลินอลันมาตั้งแต่แบบโอ้
เออ เออ
แรกๆแบบเด็กๆเลย วันนี้มีโอกาสได้เจอน้องก็ดีใจมาก
เราไป shot feel เด็กๆบ่อยไหมคะเจอลูกๆพี่ๆดาราอะไรอย่างเงี้ย
เด็กๆบ้างคนแก่บ้าง เพื่อนๆบ้างอะไร ก็เล่นๆด้วยอยากหยอกเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบเวลาเจอกันเราก็อยากเข้าไปเล่นกับเขาแหละเหมือนที่เราเล่นๆกับแบบเพื่อนๆพี่ๆทุกคนตรงนี้ด้วย
เออ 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 โอเคไหมโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับ